ครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับ คนที่เข้า ทาง Facebook แมงเม่าสำราญนะครับ YouTube แล้วก็ Facebook Aekinvestment นะครับตอนนี้เราไลฟ์กันทุกวันจันทร์ เวลา 2 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครับท่านนักลงทุนฮะ ซึ่งทุกวันจันทร์เนี่ย ผมกับพี่เปี๊ยกตั้งใจจะมาตอบคำถามนักลงทุนด้วยแล้วก็เรื่องของโมเดลด้วยตอนนี้พี่เปี๊ยกอยู่กับเราแล้วครับพี่เปี๊ยกสวัสดีครับพี่เปี๊ยกครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับเราเริ่มที่โมเดลก่อนไหมเริ่มที่โมเดลก่อนไหม
ณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ เดี๋ยวค่อยๆเพราะว่าเวลาไลฟ์เนี่ยคนเข้ามาแรกๆเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยเตรียมเข้ามาไงมันเวลามันจะเด้งมือถือพี่ต้องเว้นระยะนิดนึง
อ๋อโอเคโอ
ถ้าพี่พูดเลยเนี่ยไอ้
เค
คนที่มันรอเด้งอ่ะบางทีมันมีเวลา
เออ อ่าได้ได้
รอเด้งอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหม
เออเออพี่
พอรอเด้งเนี่ยสมมุติเขาจริงๆอ่ะเราพูดไปแล้ว3 นาทีเขาเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันจะ
รอนิดนึงรอ
ตายเวลาไลฟ์เขาก็จะดึงเกมแรกๆนิดนึง
เออเออ
ผมก็เลยกำลังจะแนะนำว่าผมอยู่กับพี่เปี๊ยกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์แมนเม่าสำราญ
ครับผม
ผมก็ตั้งใจว่าจะไลฟ์กับพี่เปี๊ยกสัปดาห์ละครั้งครั้งละไม่เกิน30
เออ
นาที
เออ
นะครับ
คือข้อดีของเอกพิทยาก็คือเขาอยู่ในแวดวงสื่อนะ เราก็จะได้ข้อมูลจากนักวิเคราะห์ด้วยจากคนการเมืองด้วย
ครับ
มันก็จะมีข้อมูลเชิงลึกนิดนึง
นิดนึง <laughs> อ่ะ
เออนิดนึงแต่ว่าเราเนื่องจากว่าเราอาจจะพูดลึกไม่ได้แต่ว่าประมาณให้ได้เช่น
ครับ
อย่างเคสผู้ว่าทบทนะถูกครับเราก็พอรู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วย ก็คือคุณวิทัยรัตนากรนะ
ใช่ใช่ใช่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คือถามว่าดร.รุ่งเนี่ยแกเก่งไหมแกเก่งนะแกเรียนยู
อืม
top อ่ะ
อืมอืม
แกเรียนยู top five ของโลกอ่ะใช่ไหม
เออ
แต่ว่าคุณวิทัยก็ไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ยังไม่พอ pattern ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย ส่วนใหญ่ปริญญาตรีจะจบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่ยุคไหนเพราะอย่าลืมว่าแบงค์ชาตินี่คือสัญลักษณ์ดร.ป่วยนะ
อ่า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 
เพราะฉะนั้นคุณวิทัยก็ไม่ได้เลวร้ายเพียงแต่ว่า สัปดาห์ที่แล้วมันมีข่าวลือเยอะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่านอกจากวันนี้เราจะคุยเรื่องผู้ว่านะ เราก็จะคุยเรื่องภาษีทรัมป์นะ
คืองวดเต็มทีแล้วงวดเต็มทีแล้วตัวเลขอ่ะ
แล้วก็เรื่องที่3นะมันก็มีคำถามเห็นพี่เปี๊ยกบอกมีคนถามเยอะพี่เปี๊ยกไปคุยงานสัมมนาเสาร์ที่ผ่านมา หุ้นรอบนี้ขึ้นจริงหรือขึ้นหลอก
ใช่เป็นคำถามที่เวลาเจอหน้าเนี่ยคือคำถามนี้เลย
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่เปียกตรงจริงหรือหลอกวะเนี่ย
นะครับ
จะได้วางแผนถูกพอถูก
แล้วก็หุ้นตัวไหนที่แข็งแรงอย่างเงี้ย 3-4 คำถามเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เปียกเมื่อสักครู่นี้มีเจ้าหน้าที่แจ้งผมมา
ใช่ ใช่ ครับ
มีหลายเรื่องที่เพื่อนนักลงทุนที่สนใจโมเดลไม่ว่าจะของผมของพี่เปียกหรือของพี่หมู หรือของพี่เว้งอย่างเงี้ยนะกิรติรัศมีกิรติกุลเนี่ย
อืม
เขา บางคนเขางงอย่างเมื่อสักครู่นี้ได้รับเสียงจากเจ้าหน้าที่ว่ามีเพื่อนนักลงทุนมีพี่นักลงทุนเปิดบัญชีเสร็จละ
ครับ
แต่อยากเข้าแอป Aekinvestment ให้ได้เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงไปบอกว่า
อืม
ถ้าจะดูพอร์ตแบบเรียลไทม์เนี่ย ดูในสตรีมมิ่งจะเร็วกว่าเพราะในแอปเนี่ยจะรายงานผลตอบแทนเดือนละครั้ง
อืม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 
แล้วก็ที่รายงานทุกวันก็คือบทวิเคราะห์ของผมซึ่งอันนั้นน่ะก็จะเป็นอีก license หนึ่งก็คือเป็น advisor ซึ่งใครจะอ่านก็ต้องเสียเงินอ่ะเอาตรงๆนะเหมือน
อ่าอ่าอืม
คุณเป็นสมาชิกหนังสือพิมพ์อ่ะ
อ่าอ่า
นะแต่ว่าอันที่ดูได้ฟรีเนี่ยก็คือไอ้ผลตอบแทนของพอร์ต
อืม
ซึ่งสมมติใครที่เปิดบัญชีแล้วเนี่ย แล้วก็โอนเงินแล้วเนี่ยมันก็ดูจากพอร์ตตัวเองมันเร็วกว่าไงมันไม่ต้องรอครบเดือนหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยจะทำความเข้าใจแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก่อนเดี๋ยวหลายคนงง
อืม
นะครับขออนุญาตเล่าเรื่องโมเดลที่ นักวิเคราะห์ทั้ง4ท่านทำเนี่ยไม่ว่าผมไม่ว่าพี่เปียกไม่ว่าคุณเกียรติไม่ว่าคุณหมูสุวัฒน์เนี่ย ต้องเล่าให้ท่านนักลงทุนฟังนะครับมันคือการทำระบบอัลกอริทึมเทรดผ่านระบบสตรีมมิ่ง
อืม อืมอืมอืม
ไม่ใช่เป็นการบริหารพอร์ตนะ
อืมอืม
ก็คือแต่ว่ามันข้อดีมันก็คือว่า เวลานักวิเคราะห์เขาคิดอะไร หุ้นตัวไหนน่าซื้อมันจะเรียลไทม์เข้าไปในสตรีมมิ่งของท่านเลย
อืมอืมอืม
ผมย้ำว่าเรียลไทม์
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น เวลาท่านเปิดพอร์ตแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีแบบผ่านทางโบรกเกอร์ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ UOB นะครับ ท่านก็จะเห็น ว่าตอนนี้โปรแกรม ในนักวิเคราะห์ที่ท่านติดตามอยู่เนี่ย เขาแนะนำหุ้นตัวไหนในพอร์ตสตรีมมิ่งท่านเลยแบบเรียลไทม์
อืม อ่าอ่าอ่า
แบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือเราข้อนี้เราต้องการมาขจัดปัญหาว่า นักลงทุนยุคหลังเนี่ยอ่านบทวิเคราะห์เยอะพี่เปียก
อืมอืมอืม
แต่ปัญหาคือพออ่านเสร็จปุ๊บ ไม่กล้าซื้อไม่กล้าขายบางทีบทวิเคราะห์อันนั้นถูกนะ
อืมอืม
ผิดมันก็มีอันนี้ต้องยอมรับแต่ไม่กล้าซื้อไม่กล้าขาย
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีการเขียนโปรแกรมก็เอาจากบทวิเคราะห์เนี่ยเขียนโปรแกรมลงไปที่ สตรีมมิ่งของท่านเลยผ่านระบบที่เราเรียกว่าอัลกอริทึมเทรด
อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่จะตอบโจทย์เพราะฉะนั้น ถ้าท่านนักลงทุนอยากรู้ว่าตอนนี้โมเดลเอกโมเดลพี่เปียกโมเดลคุณเกียรติโมเดลคุณหมูสุวัฒน์ซื้อหุ้นตัวไหน ท่านต้องเป็น ลูกข่ายของเขา
อืมอืม
แต่เราจะไม่เปิดเผยไป public ทั่วไปหรือไปชี้นำราคาทั่วไปว่า ตอนนี้โมเดลแต่ละคนมีกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทุกเดือนเราจะรายงานเหมือนกองทุนรายงานอะว่าผลตอบแทนเป็นบวกหรือเป็นลบเท่าไหร่
อืม
อันนี้ต้องเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนนะครับ บางคนไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ก็เดี๋ยวพอเปิดละมันยังไม่ต้องโอนเงินเข้าในแอป Aekinvestment รู้เลยว่าใครซื้อหุ้นตัวไหน เราไม่ทำอย่างนั้นฮะ
ไม่รู้
อย่างนั้นคือการชี้นำ
อืม คราวนี้ถ้าเราใครสนใจก็ไปที่ ไลน์เอก Investment นะไลน์แอดเนาะง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดหรือโทรไป ที่โบรกเกอร์หรือเปิดสตรีมมิ่งอ่ะคือถ้าท่านเปิดสตรีมมิ่งเปิดบัญชีสตรีมมิ่งแล้วผ่านโบรกเกอร์ที่เราจับมือซึ่งตอนนี้เราจับมือกับ UOB
อืม
ท่านก็แล้วท่านโอนเงินในโมเดลที่ท่านสนใจ ท่านก็จะเห็นแบบเรียลไทม์อยู่แล้ว
อืมอืม
ท่านก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ท่านนั้นน่ะ เขาแนะนำหุ้นตัวไหน
อืม
ในเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเท่าไหร่
อืมอืมอืม
นะครับแบบเรียลไทม์นะฮะผมย้ำเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนส่วนในแอป Aekinvestment เนี่ยมันจะมีหน้าที่อยู่ 2-3 อย่างหนึ่ง ขายบทวิเคราะห์อันนี้เอาตรงไปตรงมานะครับ
อืม อืม
อันที่สอง ดูผลตอบแทนนะ ที่เป็นรายเดือน แต่มันจะไม่เรียลไทม์ต้องบอกก่อน มันจะไม่เรียลไทม์นั่นคือในแอป Aekinvestment นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจตั้งแต่แรกก่อนเพราะหลายท่านงงพี่เปียก
อืมอืมเราเข้าใจเราเดี๋ยวเราค่อยๆตอบปัญหาไปทีละอาทิตย์อาทิตย์อ่ะ อันนี้ถ้าสนใจอ่ะสนใจติดต่ออะไรง่ายที่สุดถ้าสมมติว่าลูกค้าฟังแล้วสนใจ
นะ ฟังแล้วสนใจเข้า Line แอดก่อนเพราะใน Line แอดเราจะส่ง PowerPoint ให้อ่านว่ามันคืออะไร
Line แอดเอก Investment ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
at sign เอก
เอกสะกด AEK at sign แล้วก็เอก
อ่า
EA AEK แล้วก็ Investment ตรงตัว
อ่าที่ท่านเห็นในจอด้านซ้ายของเอกนะครับจะใส่ Line แอดเข้าไปก็จะทักเข้าไปเลย
และ Line แอด
อืม
เป็น Line Official นะครับเราก็จะส่ง
อืม
PowerPoint ให้ท่านอ่านก่อนว่าเฮ้ยโมเดลที่เราทำมันคืออะไร
ครับ
เดี๋ยวไม่ใช่แบบเสร็จแล้วเขาจะในนั้นก็จะมีเบอร์ติดต่อหมดเลยว่า ท่านโทรไปโบรกเกอร์เบอร์อะไรกันท่านพลาดไงและย้ำนะตอนนี้เราจับมือเฉพาะ
อืม อืม อืม
UOB เดี๋ยวท่านไปโอนผิดนู่นผิดนี่ เรารับผิดชอบไม่ไหวใช่ไหม
อืม
แล้วจะไม่มีการโอนเงินมาที่ชื่อบุคคลเป็นอันขาดอันนี้ท่านต้องระวังนะ
อืม
จะต้องโอนเงินไปที่บริษัทหลักทรัพย์อย่างเดียวนะครับผมย้ำต้องเป็นเบอร์บริษัทหลักทรัพย์และต้องเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ภายใต้กลต.ซึ่งตอนนี้เราจับมือ
อืม กับยู
เจ้าเดียวก็คือ UOB นะครับต้องเล่าให้ฟังเพราะเดี๋ยวนี้หลายคนเขากลัวว่าเรื่องของหลอกลวงไงนะครับ
ใช่ใช่
ต้องระวังต้องระวังแต่
พี่ยังกลัวเลยใครโทรศัพท์มาให้โอนเงินพี่ ไม่ค่อยรับสาย
เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะ
อืม
อ่ะกลับไปเรื่องภาษีทรัมป์แล้วค่อยไปเรื่องผู้ว่าแล้วเขาไปรอบนี้จริงหรือหลอกไปเรื่องแรกก่อนพี่
คราวนี้เราคุย ครับ ครับ อ่า ครับ
เรื่องของ
ภาษีทำเนาะ
ภาษีทรัมป์ พี่เปี๊ยกว่ายังไง
ไม่พี่เอกยังมั่นใจ20%อยู่ไหมเพราะว่าครั้งอาทิตย์แล้วเราพี่เอก20ผม30ไง
มั่นใจ
เออ
มั่นใจคือผมอะยืนการเรื่องนี้ไว้ตลอดเลยว่า20ถามว่าทำไมผมคิดว่าอย่างนั้น
เออ เออ
เออผมต้องออกตัวท่านนักทุนนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีอคตินะคือจะเป็น1 บวก 1เท่ากับ2เลยคือไม่ได้รักฝ่ายไหนชอบฝ่ายไหนหรือเกลียดฝ่ายไหนเป็นพิเศษ ใช่ไหม
อืม
ผมว่าดูจากรายชื่อคนที่ไปเจรจาทั้ง
ครับ
ต่อหน้าและลับหลัง
อืม
เป็นคนที่เก่งใช้ได้ผมก็เลยยืนยันว่าผมคิดว่า20บวกลบอะผมคุยตั้งแต่แรกเลยจน พี่สื่อมวลชนรุ่นใหญ่ที่เป็นพรรคพวกกันอะเขาไม่เชื่อผม
เออตอนนี้เริ่มเชื่อยังตอนนี้เริ่มเชื่อยัง
ที่ ตอนนี้เขายังไม่ค่อยเชื่อปากยังแข็งอยู่แต่ขาเริ่มสั่นละ เขาไม่เชื่อผมเพราะว่า
เออ
บางท่านเนี่ยอันนี้พูดตรงๆนะเขาก็จะมีคนชอบคนเกลียดถูกไหม
อืมอืมอืม
แต่อย่างผมเนี่ยผมไม่มีคนชอบคนเกลียดเพราะผมไม่รู้จักแต่ละคนเลย
เออ
ใช่ไหมอย่างท่านนายกอุ๊งอิ๊งอย่างเงี้ยผมไม่รู้จักหรอก
เออเออ
ใช่ไหม ท่านที่ปรึกษา คุณทักษิณอย่างเงี้ยผมไม่รู้จักท่าน นะผมรู้จักท่านแต่ท่านไม่รู้จักผมหรอกใช่ไหม
เออ
หรือทางฝั่ง ฝ่ายค้านอย่างเงี้ย พรรคประชาชนอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จัก
เออ
ใช่ไหมผมก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าไอ้เรื่อง 20% เนี่ยมันมาจาก 2-3 อย่างก่อนที่มีข่าวนี้ถ้าพี่เปี๊ยกจำได้ ตอนที่เราไปกินข้าวกันผมก็พูดตัวเลขนี้
เออ เออเออ
ด้วยเหตุผลก็คือ1ผมดูจากรายชื่อคนที่ไปเจรจา
อ่า
ใช่ไหมซึ่ง หลายคนเก่งหลายคนก็อยู่ในวงการหลักทรัพย์เรามาก่อน
อืม อ่าอ่า
และเคยทำโบรกเกอร์อเมริกา
อืมอืมอืม
พี่เปี๊ยกก็รู้จัก
ที่ปรึกษาของผู้จัดการตลาดอะนะ
นะ
กลุ่มนั้น
คือผมไม่อยากไปลงรายชื่อใครแล้วอันที่สองก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังบางคนเนี่ย ก็อยู่ภายใต้ในการ ทำกิจกรรมบางอย่างกับอเมริกากับไทยมาตลอด
ก็เรียก lobbyist นะ
นะ
lobbyist ใช่ไหมประมาณนั้นนะ
จะใช้คำว่า lobbyist หรือใช้กับคนเดียวคือคนกลุ่มนี้บางทีไม่ได้ lobbyist บางทีเขาก็ทำในงานประจำที่เขาทำอยู่
อืม อืมอืม
ซึ่งเขาก็เหมือนอยู่ดีเนี่ยมีคนมาบอกว่ารู้จักเมืองไทยจับดีลกันระหว่างแบงก์กรุงเทพกับประเทศเขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีรู้จักอะไรในบ้านเราเขาถึงดีลแบงก์กรุงเทพได้นึกออกไหม
อืม อืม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 
ผมเลยเชื่อตัวเลขนี้เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อตัวเลขนี้มาตลอดแต่ถามว่ามันจะ18มันจะ19มันจะ20มันจะ21จะ22จะ23ผมตอบไม่ได้
ครับ นะแต่ประมาณนี้แหละบวกลบประมาณนี้แหละถูกไหม
ผมคิดว่ามันอยู่ เออผมก็ยังยืนยันพี่เปี๊ยกมองยังไงอะเรื่องนี้
พี่เห็นว่ามันทอดเวลามานานเกินไปกลัวกลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ยังคิดว่าใกล้ๆ30ว่ะ ยังคิดอย่างนั้นอยู่นะ
นี่ข่าวล่าสุดเนี่ยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม เออ
ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังคุยไม่รู้เรื่อง
อืมมัน
เอานี้ดีกว่ายังคุยไม่รู้เรื่อง
มันแบบ คือ
สัปดาห์ที่แล้วแต่
เออ
ผมก็ยังมั่นใจ
โอเคโอเคคือเราเป็นห่วงอันนี้อย่างเดียวคือมันน่าจะรู้เรื่องได้แล้วระดับหนึ่งอะนะเหมือนไออินโดนีเซียหรืออะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออแต่ว่าโอเคอะเราก็เชียร์แล้วนะอย่างน้อยได้20มาก็ อะได้21 22ก็ยังดีนะมันก็ยังพอสู้ไหว
เออ อ่า อันนี้เรื่องแรกนะเรื่องภาษีสทัมนะครับ
อะคราวนี้ ครับ ครับ
เอาเรื่องที่สองเรื่องผู้ว่า
ครับผู้ว่าก็เห็นตรงกันว่าคุณวิทัยน่าจะมาแหละคราวนี้มันจะดี มันจะดีมากน้อยแค่ไหนกับตลาดหุ้นไทยอะพี่เอกประเมินยังไงวะ
คืออันแรกเนี่ยต้องวิเคราะห์ก่อนทั้งสองท่านเนี่ยถ้าคุณวิทัยทั้งดร.รุ่งเนี่ยเป็นคนเก่งทั้งคู่นะ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
ถ้าเรียนเก่งมากๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าดร.รุ่งได้เปรียบกว่าเพราะว่าอยู่ที่ดร.เรียนเนี่ย
อ่า
เก่งกว่าแต่ถ้าบอกว่าคนที่มีประสบการณ์ทั้งสองด้าน ทั้งภาครัฐกับ เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเนี่ย
เอกชน อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าคุณวิทัยได้เปรียบกว่า
อืมอืม
และเราก็วิจารณ์ตรงๆนะพี่เปียกสมมติพี่เปียกเป็นนักการเมืองอ่ะ
อืม
พี่เปียกจะเอาคนที่พี่เปียกคุยรู้เรื่องผมไม่ได้ใช้คำว่าสั่งได้นะ
อ่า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 
คำว่าสั่งได้เนี่ยกับคุยรู้เรื่องไม่เหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่า
คำคืออย่างนี้คือถ้าเกิด คำถามก็คือว่า ถ้าคนที่คุยรู้เรื่องกับคนที่ อาจจะคุยเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
ไม่ได้ใช้คำว่าไม่รู้เรื่องพี่เปียกจะเลือกใคร
อืม ก็ต้องคุยรู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจนะที่ชื่อพวกนี้จะเป็นคุณวิทัย
อ่าอ่าอ่า
นะแต่มันอย่างนี้มันมีข่าวลือสัปดาห์ที่แล้ว ว่าที่ปรึกษา บางท่านไม่เห็นด้วย
อืมอืม
เอาเรื่องนี้เลยเอาเข้าประเด็นเลยผมไม่ขออนุญาตไม่ระบุชื่อ
เข้าใจเข้าใจ ก็ได้ข่าวอยู่ ได้ข่าวอยู่ได้ข่าวอยู่ก็ลังเลอยู่เหมือนกันเฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ย
ไปเช็คละไม่จริง
ไม่จริงนะโอเคก็คือ
คืออย่างนี้จริงระดับหนึ่งจริงคือเขาขอตรวจ
ท้าย อืม อืมอืม
ในเรื่องเรื่องหนึ่งเพราะมีคนคัดค้าน
อืมอืม
คือข่าวที่ลือเนี่ยมีเขาในความเป็นจริงประมาณ 70%
อืมอืมอืม
แต่เขาคุยกันเรียบร้อยละ
โอเคโอเค
เขาคุยกันเลยคือในข่าวเรือมันมีอยู่ 2-3 เรื่องเช่น น้องเป็นคนส่งพี่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะ
อ่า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 
หรือพี่ไม่ชอบอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าไอ้ข่าวนั้นน่ะมันมีมูลไม่เยอะ
โอเคโอเค
แต่สรุปเอาเป็นว่าสรุปแล้วว่า
สรุป
ก็เรียบร้อยละ
คุณ เรียบร้อยละเรียบร้อยละคราวนี้ผลน่ะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
เออผลมันจะในเอกว่ามองว่ามันจะช่วย สถาประเทศไทยยังไง
ก่อนไปผลเราออกตัวหน่อยสิเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้าแตกทำไงอ่ะเราก็ต้องออกตัว
เฮ้ยไม่ต้อง เฮ้ยเรา
ถ้า
ข้อมูลเราลึกขนาดนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ใช่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเทปไปออกอีกทีตอนบ่ายโมงนะตอนนั้นได้ชื่อแล้วเดี๋ยวพลาด คืออย่างนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดใช้คำนี้ก็น่าจะเป็นคุณวิทัยอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน
อ่าอย่างนี้แล้วกัน
อ่ะพี่เปี๊ยกคำถามต่อว่า
คราวนี้ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่จะต้อง เขาเรียกมันอยู่ในห้อง ICU อ่ะ ประเทศไทยเลยนะ
เขาชอบฮิตใช้คำว่าต้มกบ
เออมันจะต้องฟื้นพลิกอ่ะคือจะบอกว่าค่อยๆฟื้นก็ไม่ได้นะมันจะต้องแบบมีอะไรที่แบบพลิกขึ้นมา
เอางี้ดีกว่าถ้าเป็นคุณวิทัยมาจริงอะไรจะเกิดขึ้น
เออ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 
ดอกเบี้ยลงแน่ปีนี้2 รอบผมบอกเลย
อืม อืมอืมอืม
เพราะอะไรป่ะผมเห็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นแบงก์ชาติ
อืม
bullish ขนาดนี้เลย bullish เมื่อ ดร.เศรษฐพุฒิกำลังจะหมดอำนาจอย่างเช่นเรื่องกนง.อ่ะ
อ่า
พี่เคยเห็นครั้งไหนที่กนง.มาทำนาย GDP สูงกว่าเอกชนไหม
อ่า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 
ครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งแรกเท่าที่ผมเห็นน่ะ
เออเออมั่นใจ
และ bullish มาก 2.3%
มั่นใจ
เอกชนไม่มีใครเชื่อสักคนแต่ bullish มาก
อืม
2.3% โอเคอาจจะมีข้ออ้างบอกคุณไปดูสิว่า background ที่เขาคิดมาจากอะไรเช่น
<laughs>
ตัวสหรัฐจะออกมา 10% แหม การที่ออกมาประกาศต่อให้ผิดหรือถูกเนี่ยกล้าประกาศ 2.3% น่ะ ก็แปลว่ามันเปลี่ยนแปลงกว่าเดิมเยอะอะ
อืมอืม
ถูกไหม
อืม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 
ผมก็เลยคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าผู้ว่าชื่อวิทัยหนึ่งดอกเบี้ยลงผมเชื่อกนง.ลงปีนี้อีก2
อืม
ครั้ง
โอเค
คำถามก็คือว่าแล้วแบงก์พาณิชย์จะลงตามไหม
อืม
เพราะคุณอย่าลืมว่าบางครั้งแบงก์เขาไม่ลงตามนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่พี่เปี๊ยกอย่าลืมนะ ในมุมผมส่วนตัวกันแล้วกันผิดขออภัยด้วย ผมเชื่อว่าสมาคมธนาคารเนี่ย เขามีพลังมากพอในการต่อรองกับแบงก์ชาติ
อืมอืม อืม อืม
โดยสังเกตได้จาก ผู้ว่าแบงก์ชาติบางท่านก็เคยไปเป็นผู้บริหารของแบงก์นะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
ผมไม่อยากลงรายละเอียดมากกว่านี้
แต่ว่าเรา
นะ
ว่าแข็งไม่เหมือนสมัยก่อนว่ะสมาคมอ่ะ
ก็สมัยก่อนแข็งกว่าไงสมัยนี้พอความแข็งอาจจะลดน้อยลงแต่ก็จะมีความแข็งแกร่ง
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปทุบ ให้คิดตามแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ต้องหาคนที่การเมืองเขาคุยรู้เรื่อง
อืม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 
ถูกไหม ผมก็เลยคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะลง
อืมแบงก์ก็น่าจะลงด้วยแบงก์ก็น่าจะลง
พอดอกเบี้ยลงอ่ะพี่ แบงก์ก็น่าจะลง แต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องไปดู loan growth ของแบงก์คือบางคนไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ย หุ้นแบงก์จะตก
อืมอืม
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เนี่ยอ่าอ่า
เพราะอะไรถ้าเศรษฐกิจฟื้นเนี่ย loan growth มันจะฟื้น
อืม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 
เอางี้ดีกว่าผมเพิ่งไปคุยผู้บริหารแบงก์ขนาดใหญ่และเก่าแก่แบงก์หนึ่งที่ conservative มาก
ครับ
และไม่เคยดู SME เลยนะ
อืมอืมอืม
เขาดึงเอาพี่คนที่ดู พอร์ตรายใหญ่และเป็นคนเก่าคนแก่ในแบงก์อันนี้ได้สัมภาษณ์ตัวเป็นๆเลยแต่ไม่
อืม อ่าอ่า
บุชื่อแบงก์สีน้ำเงินก็แล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
แกบอกว่าตอนนี้แกย้ายมาดู SME
อ๋อเหรอ
SME ก็คือวงเงินที่ไม่เกิน200 ล้าน
อืมอืมจากก็เปลี่ยนพอสมควรนะเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือพอสมควรนะแล้วเป็นหลังมือ
แปลว่าแบงก์เขาก็เตรียมรับไม่ใช่แบงก์เขาไม่อยากปล่อยกู้เขาก็เตรียมรับจะปล่อยกู้
อืม อืมอืม
แต่สิ่งที่เราจะเห็นนะผมว่าหุ้น leasing จะขึ้นต่อ
อืมอืม
หุ้นแบงก์เนี่ยมันอาจจะงงๆนิดนึงนะแต่ผมว่าในที่สุดนะ
ก็จะก็ไม่ลง
มันก็ขึ้น
อืมไม่ลงอืม
มันก็ขึ้น เพราะอะไรบ้างพี่เปียกพี่ดูสิ 2 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจแย่ขนาดไหนหุ้นตกขนาดไหนหุ้นแบงก์เป็นหุ้นกลุ่มเดียวที่แฟลตนะ
อ่าอ่าคือโครงสร้างมันแข็งแรงมากอ่ะดูยังไงก็แข็งแรงอ่ะ
เออ จะ take กราฟขึ้นมาคุยหน่อยไหม
ลงยาก อืมไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกกำลังมันเลยกราฟเกิร์ฟไม่ต้องดูอะ
หรือจะให้ผม take ให้ ไม่ต้องเนี่ย เออ เออ นะ
กราฟเกิร์ฟไม่ต้องดูอะ
ไม่เปิดประกอบไปเหรอเผื่อคนเขาเบื่อหน้าเราสองคนนะ
นะไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเพราะว่าเออเอาหน้านี่แหละเพราะว่าอย่างวันเนี้ย ไอ้จังหวะขายอยู่ดีๆเนี่ย rebound กลับมาด้วย
เออ
KKP กับ SCB อะก็รู้แล้วว่าเออทั้งไอ้เช่าซื้อกับ แบงค์แบงค์ไทยพาณิชย์อะที่ปันผลเยอะๆมีแรงสู้พอสมควร
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเพราะไทยพาณิชย์เราดูจริงๆเนี่ยมันก็มี leasing ซ่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มาดูแล้วโอเค
แล้วก็ผม
MTC แข็งแรง
เออไทยพาณิชย์ leasing ไงแต่ว่าผมกำลังบอกว่า leasing อ่ะก็น่าจะมาเพราะอะไรเพราะดอกเบี้ยลงเนี่ย cost of fund เขาก็ถูกลงเพราะฉะนั้น
เขาเขาเขา
เชิญพี่
เขาไม่เขา nature เขาต้องมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาคุมไอ้นี่เสียได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ามันไม่ลบหรอกมันไม่ลบหรอกนะ
อืม อืม
แล้วผม ถึงแม้รอบนี้ผม bullish มาตั้งแต่แรกนะคือจริงๆไอ้ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันดูย้อนหลังได้แต่มันเป็นเว็บไซต์ที่ต้องเป็นสมาชิก
อืม อ่าอ่า
อันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นอาชีพผมอะ
เออ
เหมือนผมมีอาชีพขายหนังสือพิมพ์อะแล้วบอกให้ผมแจกหนังสือพิมพ์ฟรีอะ
เออไม่ได้ไม่ได้
ผมก็ เออมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ใช่ไหมผมก็เลยขออภัยแต่ว่าไอ้สิ่งที่พูดผมยืนยันว่ามีเว็บไซต์และมีคนอ่านระดับหนึ่งที่ยืนยันผมได้ว่าผมเคยพูดไว้หรือเปล่านะครับ
โอเคโอเค
เออ ผมก็เลยคิดว่ารอบนี้ที่พี่เปียก
ว่าตลาดขึ้นจริงไหม
เออว่าขึ้นจริงไหมผมอะคิดว่าจริงแล้วผมคิดว่าจริงมาตลอดอยู่แล้ว
อืมอืม
และผมคิดว่า1,200ก็ไม่น่ากลัวด้วย
อ่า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 ถูกต้อง
เออผมก็คิดว่าไม่น่ากลัวด้วยแต่ผมอะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นต่อเนื่องเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องขออภัย
อ่าอ่า เออเออ
แต่ว่าผมก็มีจุดสังเกตอะอย่างเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการผมก็เพิ่งเขียนบทวิเคราะห์ให้สมาชิกผมเสร็จใช่ไหมผมก็เขียนบอกเฮ้ย
เออ
ถ้าหุ้นสองตัวเนี้ยมันขึ้นนะ
อืม
แต่ว่ามันจะไม่ปรับฐานแล้วมันขึ้นต่อ
อ่าอ่าคือ
เพราะเราสามารถดูเทคนิคได้นี่นะ
คือ
คือติดไว้ก่อนคือไม่บอกได้ไหมเพราะสมาชิกเพิ่งได้อ่าน
ได้ได้ได้โอเคโอเค
เออ แต่กำลังบอกว่ามันไม่ลง
เอา เอางี้เอาของพี่แล้วกันนะของพี่เนี่ยมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะที่ถ้าพี่เห็นน่ะพี่จะมั่นใจว่ามันขึ้นจริงคือกลุ่มปตท
ของพี่ แล้วปตทก็ขึ้นนี่พี่เปียก
ทั้งปตททั้งปตทสผปตทจีซีทั้งท็อปมาหมดทุกตัว
เออ
ซึ่งฝรั่งเนี่ยเวลามันเข้าอ่ะมันก็เข้าชุดนี้แหละเข้าแบงก์เข้าปตทนี่แหละ
ขออนุญาต เออ
อืม
เห็นไหมนี่ปตทรอบนี้นะ
ดูเวลาด้วยนะเราเอาแค่กันครึ่งชั่วโมงพอคุยหอมปากหอมคอเนาะ
เออ นี่จาก30ขึ้นไป33ละ
เห็นไหม
นะ งั้นถามพี่เปียกเลยแปลว่าปตทอ่ะราคานี้ยังซื้อได้ใช่ไหม
เออ คือ ในสายพี่เนี่ยเป็นสายย่อซื้อพี่อยากเห็นย่อคราวนี้การย่อเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับตัวเลขไอ้ตัว
เออ
เจรจากับอเมริกา
เออ
ถ้ามันออกมามากกว่า25นะสมมุตินะสมมุติก่อนนะ
เออ
มันน่าจะมีย่อสักทีหนึ่งพี่น่าจะได้ซื้อจังหวะนี้แต่ว่าย่อเป็นซื้อเอาไว้ว่าตอนนี้พี่ว่าไม่ค่อยอยากไล่อย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
ถ้าย่อตัวไหนย่อพี่ก็ซื้อแหละ
ครับ ผมก็เลยคือกลับไปคำถามนะหนึ่งภาษีทรัมป์เป็นไงผมก็คิดว่าผมคิดที่เดิมนะ20ถึงแม้พี่เปี๊ยกก็30นะนี่คนละมุมกันนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่พี่ว่าพี่เห็น มันเจรจาแล้วมันไม่จบสักทีอะพี่ก็เลย
เออ
กังวลใจนิดหน่อยก็ยังไม่ตีลงมา
อันที่สองผู้ว่าแบงค์ชาติผมว่าพรุ่งนี้ เป็นไปตามคาดแหละไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ซึ่งจะมีการลดดอกเบี้ยสองครั้งถูกไหม
นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นสมมติได้ชื่อคุณวิทัยพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ย2ครั้ง
อืม ครับ
ในปีนี้นะ
ครับ
อีกในปีนี้ในประมาณสัก 5-6 เดือนที่เหลืออยู่เนี่ยนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆเลยแหละนะครับ
อืม
แล้วก็อันที่3เนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะคิดว่า leasing ได้ประโยชน์แต่หุ้นแบงก์จะเสียประโยชน์แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้น
อืม อืมอืม
ผมคิดว่าแบงก์ใหญ่หลายตัวก็ถือ leasing อยู่แล้ว
อืมอืม
นะ แล้วก็ผมคิดว่า
อืม
leasing อ่ะได้ประโยชน์ก็คือจะฟื้นตัวนี่จริง
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบฟื้นตัวแบบแรงๆนะเพราะว่า leasing ก็มีแรงกดดัน จากโดน cap ดอกเบี้ยจากแบงก์ชาติเมื่อก่อน leasing อยู่กระทรวงพาณิชย์นะพี่เปียก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนี้มาอยู่แบงก์ชาติละ
ผมอธิบายง่ายๆกันแล้วกันว่าเมื่อก่อนคุณจะทำอะไรก็ทำได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้แบงก์ชาติซึ่งผู้บริโภคก็จะได้เปรียบขึ้นเพราะว่าแบงก์ชาติเขาก็มาดูแลเรื่องดอกเบี้ย
อืม อืม อืม
นะ
ตลาดหุ้นขึ้นจริง
ตลาดหุ้นขึ้นจริงที่ผมต้องการสรุปคือตลาดหุ้น
เออแล้วก็จะย่อซื้อจะยังไงก็ตามดูเอาแล้วกัน
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ
ครับก่อนจบก็ฝากไอ้โปรแกรมเราไว้นิดนึงพี่เอก
นะครับ อ๋อโปรแกรมเราคืออย่างนี้ท่านนักทุนฮะคือโปรแกรมเราเนี่ยที่เราทำกันเนี่ย เราทำนักวิเคราะห์อยู่4ท่านเดี๋ยวเปิดให้ดู
ครับเดี๋ยวเปิดดู
เดี๋ยวเปิดให้ดูคือถ้ามันมีเพิ่มเมื่อไหร่หรือมีอะไรเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมาแจ้งนะ ตอนเนี้ยเราก็มี4ท่านนี้แหละนะมีพี่เปียกซ้ายสุดมีผมมีคุณเกียรติ มีพี่หมูสุบัติ
ครับ
ซึ่งสไตล์ของ4ท่านแต่ละคนเนี่ยจะคนละอย่างกันอย่างพี่เปียกเน้นหุ้นปันผลถูกไหม
หุ้นใหญ่หุ้นใหญ่หุ้นใหญ่หุ้นปันผลเป็นหลัก
หุ้นใหญ่ อย่างผมอะ dynamic คือผมอะสลับได้ตลอดเวลาอะอย่างพอร์ตรอบนี้ ผมไม่ได้ดู performance ล่าสุดนะแต่ของผมอะ น่าจะ2หลักแล้วแต่ไม่การันตีนะเพราะมันขึ้นลงตามราคารายวัน
อืมอืมอืม
มันมีผสมหุ้นที่ตอนนั้นน่ะ หลายคนเชื่อว่ามันจะหมดอนาคตและประมาณสัก 10-20%
อืมอืมอืม
ใครที่เป็นลูกข่ายอยู่แล้วก็คงทราบ
อืม
ส่วนคุณเกียรติเนี่ยคือต้องออกตัวก่อนผมไม่ได้สามารถเข้าไปดูโมเดลของแต่ละท่านได้นะ
อืมอืม
ไอ้เรื่องนี้มันเป็น Chinese Wall คุณเกียรติก็จะใช้เรื่องเทคนิคเป็นหลักอันนี้ผมอ่านจากโมเดลที่เขาเขียน
อืม
ส่วนพี่หมูสุวัฒน์เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องการวิเคราะห์จาก พื้นฐานเป็นหลัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ละคนก็จะแตกต่างกัน นะครับใครที่สนใจก็ ก็ติดต่อได้นะครับ
ไลน์แอด
add ไลน์มาที่
ไลน์แอด
Aekinvestment ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่ง
ง่ายง่าย
PowerPoint ให้อ่าน
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าพอเปิดบัญชีแล้วเนี่ยมันก็จะ
โอเค
real time ไปที่สตรีมมิ่งของท่านเลยท่านก็จะได้รู้เลยว่านักวิเคราะห์แต่ละคน
แต่ท่านต้องโอนเงินให้เรียบร้อยเหมือนเปิดพอร์ตปกตินะ
ใช่คือนักวิเคราะห์แต่ละคนซื้อขาย <coughs> หุ้นตัวไหน แนะนำหุ้นตัวไหนอยู่ในพอร์ตไม่ใช่ซื้อขายหุ้นตัวไหนขออภัยนะครับแต่ถ้าท่านเปิดบัญชีอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ได้โอนเงินท่านก็จะไม่เห็นนะต้องบอกไว้ก่อนนะ
ใช่ใช่ ใช่
คือหรืออย่างเช่นเข้าแอปผมอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกท่านก็จะไม่มีรหัสในการล็อกอินนะท่านก็จะไม่เห็นว่าผมเขียนบทความอะไรอันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับแต่เข้าแอปดาวน์โหลดแอปเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับผม โอเค
ก็ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ ครับ
อย่างนั้นเรา
พี่เปียกเหลือ5นาที
ไม่เป็นไรเราเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละไหม
อยากให้พี่เปียก สรุป เอาแค่นี้เหรอไม่สรุปกลยุทธ์ย้ำอีกทีเหรอ
เออเอา ไม่ต้องละไม่ต้องละ
ไม่ต้องนะเอาแค่นี้นะ
เออไม่ต้องเอาแค่นี้เลย
ทุกวันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์อื่นๆเราจะดึงอีก2ท่านมาแจมด้วย
เออเออเออถ้าเขาว่างก็แวะเข้ามาเลย
นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ท่านน่าจะรู้นะครับว่า1เราคิดว่าหุ้นขึ้นจริงหุ้นขึ้นไม่จริง
ใช่
2ท่านน่าจะรู้ผู้ว่าวันพรุ่งนี้3ท่านน่าจะรู้มุมมองของภาษีธรรมของพวกเรา 2ท่าน4ท่านน่าจะรู้ว่าหุ้นกลุ่มไหนที่แข็งแกร่ง
ครับ ครับ
นะครับในระดับหนึ่งนะครับขอบคุณครับพี่เปียกครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสวัสดีท่านนักทุนด้วยครับเราสองคนลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ